มาเจอเห็ดอะไรอ่ะทุกคนใช่เห็ดปวกไหม นี่ กินได้ไหมอ่ะ เหมือนเห็ดปวกเลยเนาะ มีหลายดอกอยู่นะ แต่ไม่รู้ว่ากินได้หรือเปล่าเนาะ นี่ นี่ดอกหนึ่งนะเพื่อนๆ เนี่ย นี่ น่าจะกินไม่ได้เนาะ แต่เขาเหมือนเห็ดปวกเลย เหมือนเห็ดปวกมากเลยนะเนี่ย อันนี้ก็เห็ดแปลกนะเพื่อนๆ เนี่ย เนี่ยเห็ดแปลก มีหลายดอกนะ นี่ อันนี้เป็นกระจุกกระจุกเป็นแบบเขาเรียกอะไรเป็นเป็นหมู่อ่ะ อันนี้เห็ดแปลก ไม่กล้า ไม่กล้าเอามือไปจับนะ เพราะว่าไม่ไม่เคยเห็นเนาะ เนี่ย จะเป็นดอกประมาณเนี้ย เนี่ย เนี่ย เป็นประมาณเนี้ย ดอกเขาสวยอยู่แต่ว่าเราไม่กล้าไปแตะต้องเขา นี่ ก็จะเป็นจับไปก็จะเป็นคล้ายๆฟองน้ำ นี่อีกดอกนึงนะเพื่อนๆ แต่อันเนี้ยจะเป็นเห็ดที่ที่กินได้อะเนาะ จะเป็นเห็ดที่กินได้ เนี่ย เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นเห็ดที่กินได้ แล้วก็นี่ค่ะ ดอกสวยๆเลย เห็นไหม นี่เห็ดธรรมชาติ อันนี้กินได้นะเพื่อนๆ กินได้เนาะ เพื่อนๆมาดูดอกนี้ อันนี้เรียกเห็ดถ่าน เห็ดถ่านไหม เนี่ย อันนี้เรียกเห็ดถ่านหรือเปล่า นี่ เห็นไหมคะเพื่อนๆ ดอกสวยเลย นี่ดอกใหญ่มาก เนี่ย เนี่ย